เอาเฮ้ย สวัสดีครับกันด้วยนะครับอยู่กับผมคนเดิม วันนี้ผมเล่นเกม Plant vs Zombie ภาค 2 ครับ แล้วก็ต่อเลยครับเราได้พืชนี้มาพืชนี้ก็เก่งใช่ไหมผมก็เพิ่งจะได้มันเวล2เอง คือผมไปทำการซื้อร้านค้าโดยใช้เงิน 2,000 บาท มีชิ้นส่วนมา 5 อันก็ อัปเกรดเวล2ได้ อาจจะให้มันแรงขึ้นนิดหน่อย ไม่ถึงเท่ากับโกงมาก ก็เอาไว้ใช้งานต่อได้ อันนี้ก็ได้พืชมาอีก อีกไม่กี่ด่านเราจะได้พืชนี้แล้วนะครับ <coughs> ไม่มีกี่พืชนะ โอ้ พืชสุดท้ายแล้ว อีกไม่กี่ด่านก็ จบแล้วนะ แต่ก็คงจะนานอยู่ เพราะด่านนี้มันเล่นยากพอสมควรครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีพืชที่ดีๆมากพอแบบเวลไม่มากพอก็ ไม่สามารถอาจจะชนะได้ คือแบบพี่เบิ้มเอคลิปที่แล้วแม่งโคตรอึดเลย แม่งตีแทบไม่เข้าพวกนี้ คือเหมือนแบบต้องเป็นพืชที่แบบเวล5ขึ้นหรือเวล3ขึ้นไปนะครับ ถึงมันจะแรง <coughs> เดี๋ยวผมใช้พืชใหม่เวลน้อยมาก โอเค ก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูผมหลังต่อจากนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วก็ได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครด้วย โอเค งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับด่านนี้ ด่านที่ไหนไม่รู้ ไม่ได้ดู ไม่ได้พูด โอ้ย เรามีตัวใหม่ครับ ไอตัวนี้ก็โกงเหมือนกันนะ คือมันวิ่งชนแล้วคือแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ต้องเอาตัวนี้มา มันก็วิ่งมาเหมือนเดิม คือมันวิ่งมาแล้ว แล้วคือแบบว่าพืชเราตายเลย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือพืชตายเลย โคตรขี้โกง งั้นน้ำแข็งมาชะลอมันดีกว่าไว้กับ อันนี้ นี่ อันนี้ชะลอไม่ได้ ตรงนี้ก็ผมจะใช้อันนี้ เป็นไงวะ อันนี้ <coughs> อันนี้ นี่ก็ใช้เยอะละ มันต้องวันนี้เดียวก็พอ น่าจะไหวอยู่ อันนี้แหละ ให้มันย้อนกลับ ระเบิด เอาพืชใหม่เรายังไม่ใช้ครับ เอาใช้รอตัวใหม่นะใช้แล้วกัน เพราะว่าเราใช้ให้ดูละว่ามันเป็นไง <coughs> เดี๋ยวว่าจะใช้ดี คิดหนักนะครับ ต้องนี่คิดหนักมากเลยแค่แบบว่า นึกไม่ออกว่าต้องใช้ตัวอะไรดีแต่ อยากใช้ตัวนี้มากเลย อันนี้เรา อ๋อ มีขั้นพิเศษด้วยนี่หว่า <coughs> นี่เราใช้แบบนี้แล้วกัน เรามาใช้ พืชพีชเตอร์กันดีกว่า คิดถึงมาก มาหวนใช้กันบ้างดีกว่าครับ เราติดแต่พืชใหม่ทั้งนั้น ปึ๊บ โอ้ย มี3เวฟเว้ย มาละ ตัวแรก แช่แข็งไปก่อนนะครับลูกพี่ รีบร้อน ฟาร์มดอกทานตะวันอยู่ โอ้ยราคาไม่เท่ากันเลยจ้ะ ไปเลย อุ้ยเดียวตายแรงเพราะว่าเวล4ไง แข่งไว้แล้วก็ไหวอยู่ โอ้โหไอ้หน้านี่ข้างหน้านี่ไม่น่าไหวอ่ะ วางไว้ตรงนี้ว่ะ กันเหนียวไว้ นี่ ยังมาพอดี แช่แข็งครับนี่ครับตัวแก้อันดับหนึ่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวครับพึ่งโอ้ตกใจ อันตีครับ อุ้ยโดนพอดีอยู่เกือบ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันวิ่งมา เพิ่งเห็นนั่นน่ะเมื่อกี้นี้ จิบหาย แช่แข็งครับ อุ้ยเพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตาย โอ้ไม่นะ ไป เมื่อกี้เพื่อนไม่ตายนี่หว่านึกว่าเพื่อนตายใจหมด เพื่อนเวลสี่ไม่ตายครับ โอ้โหใจเหมือนว่านึกว่าพุ่งมาไม่ตายเพราะว่าผมเล่นไอ้หมดอารีนา คือตายหมดเลย ไม่แล้วไม่เลย เฮ้ย เนี่ยพุ่งทีเดียวตายครับถ้าเวลหนึ่งเวลสามนี่ไม่ตายดิ ใจมาก มันตีดิ ปลาหมึกมา โคตรเกลียดอะไปไกลๆเลยไหม เรามีนี่อยู่นี่ ไปก่อนไป ย้อนไปครับย้อนไป ยายสปีดครับยายสปีด เฮ้ย <coughs> ตี นี่ครับ สโล ไม่สโลเขาเรียกว่าสตันซอมบี้ครับ เกือบไม่ไหวครับแม่งโคตรเกลียดเลย ไอตัวแบบซอมบี้นักกีฬาล็อบบี้เนี่ยฟุตบอลอเมริกันเนี่ย โคตร ไอขี้โกงไม่เหมือนแบบภาคหนึ่งครับภาคหนึ่งมันก็เดินมาก็วิ่งมาเฉยๆไม่ชนนะ อุ้ยอันนี้อีกแล้วไอ้พี่เกมนี้ละ เกมเลื่อนจะรู้แล้วครับ เรามาเล่นไง นี่เกมนี้คือนานมาก มาผมจะรีบเล่นให้มันไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อุ้ยเอามีเฟอร์เฟก มาดีพอดี มาดีครับมาดี ไม่ดีเอานี้เอ๊ะขึ้นบน นี่ได้ อัปเกรดเลยนั่น ลงมาปึ๊บนี่กันตี ปาก อุ้ยที่ตั้ง เอาไฟเยอร์ครับ เอาไฟเยอร์ เอาแตงโมได้ โอ้ไม่นะกินนี่เห็นโห4ช่องไม่ทันละ 5ช่องครับได้อยู่ เดี๋ยวเอาแตงโมนะครับของ 1,500เอาแสงอาทิตย์ ตรงนี้ อุ้ยโอ้โหเพิ่งเห็นกินได้4ช่องนะ นี่4ช่องไปเลยครับพี่น้องไปเลยครับ มีช่องครับได้ นี้ นี่ครับเหมือนกัน นี่เดียวก็จะ2,500ดอกแสงอาทิตย์ ตรงนี้มี4ช่อง อ๋อตรงนี้อุ้ยตรงนี้มันน้อยนี่หว่าโอ้ไม่ได้ยากทำไมอันนี้มันง่ายยังอ่ะ ง่ายกว่าอันที่แล้วที่แม่งเลื่อน50ครั้งอ่ะ150ครั้งถึงจะ ผ่านครับหรือว่ามีหลายเวฟนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถึงว่าแบบว่าทำครั้งแรกเสร็จปุ๊บก็จะโผล่อีกเวฟนึงมาก็คือด่านต่อไป ไม่เอาเหมือนนั้นนะ มันนานมากนะ อันนี้เลยอันนี้คือแบบนานเลยเท่ากับเกือบครึ่งชั่วโมง นี่ตีแตงโม ครับเป็นเลเซอร์นะครับ อีกไม่กี่ครั้งเอง วิอันนี้ได้ เยอะเลย อีก2ครั้งครับ 1 2เรียบร้อยจบแล้วโคตรง่ายอันนี้ง่ายมากนี่75ครั้งเอง อันนี้แล้วแม่งล่อ150ด่านนี้ผมบ่อยเนาะในด่านสุดท้ายเนี่ยมาด่านต่อไปอันนี้เร็วมาก ตึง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 อะไร ชูชาโด เอา จริงด้วยอ๋อพืชใหม่ว่าอยู่มันชาโดอันนี้ตรงนี้นี่เอง แข็งนี่แหละมา นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงแตงโมน้ำแข็งก่อนครับเพื่อชะลอซอมบี้ มาถึงก็ปลูกกันต้นนี้เลย ไม่แห้งปลูกผิดที่ ปลูกผิดที่ชิบเป่ง ตรงนี้ครับ ได้แสงอาทิตย์จากต้นนี้มาเยอะเลย เดี๋ยวจะลองใช้ตัวนี้นะครับมาด่านหน้าเดี๋ยวใช้แน่นอนในคลิป มันมาเยอะเกิน เพิ่มขี้โกงเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลย วางไว้ด้วย นี่ครับรวมกันเป็นพระพุทธธรรมเอ้ยพระพุทธนั่นแหละซอมบี้ธรรมะไม่กินพืชไม่กิน ไม่กินพืชแต่กินแต่เนื้อ ไม่กินเนื้อไม่กินพืชแล้วก็ไม่กินเนื้อนะครับซอมบี้ แต่เป็นธรรมะที่จริงมันก็เป็นกินแต่เพื่อนนั่นแหละครับ ไม่กินสมองกลับกลายเป็นคนดี ไปเลยครับแมกนัม แล้วทิ้งความเป็นซอมบี้ไปห่วงสู่ความเป็นธรรมะดีกว่า ธรรมะจุกจิตกระชากใจ เฮ้ยยายเก ยายสปีดมาแล้ว เฮ้ยอะไรวะปลาไกลขนาดนั้นได้ไง ไปเลยครับลูกพี่ ไปครับ ลูกพี่ครับไปเลย ไปเป็นธรรมะเลยครับลูกพี่ มันตีเมตแตงโมปุ๊บปับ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  จุบจบ นอครับ แม่งเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ แม่งมาทุกที่ทั่วแดน โอ้ไม่นะ อุ้ยตายพอดีตายพอดีเกือบเกือบเกือบ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อันติ ตี ตุบตับตุบตับตุบตับ ชะลอครับชะลออันติ ตุบตับตุบตับตุบตับ เอชูบตายอันติ นะครับตาย โอเคตายครบจบ เรียบร้อยครับในพืชใหม่ราคา75แสงอาทิตย์ พืชนี้เหมือนเอาไว้ใช้ต้นเกมครับเพราะว่า มันจะตีช้าเหมือนกันแต่มันก็มีข้อดีคือแบบว่าถ้าซอมบี้เดินใกล้มันก็จะพาไปประตูมิติแบบที่มีแต่เต็มด้วยพิษอะประตูมิตินั้นอะ มีอะไร โอ้แม่ง นึกอยู่ว่าจะเอาตัวอะไรดีวะ เอานี้มา ไม่ใช่มั่ง ครับเร็วๆหน่อย ผมมีธรรมะ ฮึบดูนี้เข้าไปครับ ที่โกง ฮึบ มีตายอ่ะ ตัวเล็ก อุ้ยตายนะครับทีเดียว เราจะใช้ อย่างนี้ครับ ปาไป ใครเป็นธรรมะซอมบี้ครับ กระชากใจครับ กดทิ้ง ก่อน ตอนนี้มา ย้ายครับ ย้าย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  ย้ายก่อนย้ายก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ มีน้ำแข็งสองที่ครับให้มันทั่วแมป จะได้ชะลอครับ ไปตรงนี้ ตอนนี้ตรงกลาง อะไรของมันวะมือตายเลยคืออะไรวะ นี่ก็เป็นธรรมะครับ ชนธรรมะกลายเป็นธรรมะ เอาทิ้งความเป็นนักกีฬา มาบวชดีกว่า จะปลูกต้นนี้นะครับ ดูดเข้าไป เป็นธรรมะครับหลายตัว อึ๊บ ได้หลายตัวเลยได้หลายตัวเลย โอ้โหแม่งกลายเป็นธรรมะหมดเลยข้างบน บอกแล้ว เป็นบวชซะจะได้โอ้โหแม่งพาเป็นคนดีเต็ม โดดเข้าไปครับยายแก่เรียบร้อย ตายครับเรียบร้อยชนะ GG Easy Snack นี่ผมก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับคลิป ด่านแค่นี้ก่อน พักแค่นี้ก่อนพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นในพื้นนั้นคลิปหน้าเราเล่น2คลิป ก็น่าพอสมควรว่ามีด่านเลื่อนด้วยน่าจะเป็นด่าน22ครับด่านที่มัน เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย วันนี้ก็ไว้คลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ ไม่ค่อยเวลาเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลาเยอะก็เลยทำคลิปได้น้อย ครับคลิปนี้ก่อนที่จากไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแล้วก็ได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกนะครับ เป็นคนแรกเลยใครที่กดกระดิ่งแต่คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้ครับบ๊ายบาย